ครับสวัสดี เอฟ ซี ทุกทุกท่านครับพบกับผมอีกแล้วนะครับร้านปอรุ่งเรืองอะไหล่ยนต์ วันนี้ก็เป็นคลิปแยกอะไหล่นะครับคุยกันตามตรงว่าอะไหล่ผมมีเยอะมาก ร้านผมตั้งอยู่ที่อำเภอยางตลาดจังหวัดกาฬสินธุ์นะครับติดถนนหลักสี่เลนอย่างนี้นะครับ ติดเส้นใหญ่สี่เลนเลยติดปตทด้วยนะครับ ร้านผมอยู่เยื้องๆปตทบ้านเสียวนะครับเยื้องๆปตทบ้านเสียวตำบล อำเภอยางตลาดนะครับ ก็สินค้ามีเยอะนะครับให้เลือกมากมายเลยช่วงนี้เข้ามาเยอะมากๆนะครับ เข้ามาหลายรายการช่วงนี้ก็คลิปกับหัวกระบะแล้วกันคลิปนี้นะครับแยกหัวแยกกระบะให้ลูกค้าดู ว่าเรามีสินค้าตัวไหนที่เข้ามาบ้างแล้ว มา ผมพาดูทีละรายการ อันนี้หัวรถไมตี้นะครับ ราคาหัวรถไมตี้ก็เริ่มต้น แปดพัน ถึงหมื่นนิดนะครับไมตี้ X นี่ไมตี้ X ไมตี้ X นะครับไมตี้ X ส่วนตัวนี้ก็หัวไมตี้ X นะครับไมตี้ X ไมตี้ X เออตัวนี้หัวฮีโร่นะครับ โตโยต้าฮีโร่นี่หัวฮีโร่หัวสีน้ำเงินนะครับ หายากนะครับหัวฮีโร่หายากมากๆเลยช่วงนี้ฮีโร่ โตโยต้าฮีโร่ นี่ ผมก็จะใส่อย่างนี้ครับพวกกระจังหน้าไว้เบาะเบอไว้ใส่อย่างนี้นะครับให้ลูกค้าได้ครบนะครับหม้อลมอะไรก็มีให้ลูกค้ามาครบเลย ส่วนนี้ก็จะเป็นหัวนิสสันบิ๊กเอ็มนะครับรถหลวงนะครับตอนเดียว บิ๊กเอ็มรถหลวงตอนเดียวหมื่นหนึ่งนะครับตัวนี้หมื่นหนึ่ง ส่วนตัวนี้ไมตี้เอ็กนะครับโตโยต้าไมตี้เอ็กก็เก้าพันนี่ หัวไทเกอร์นะครับ ไทเกอร์โตโยต้าไทเกอร์นี่ตัวนี้ติดกับเครื่อง ห้า แอล นะครับตัวนี้หนึ่งหมื่น นี่นะครับ ส่วนตัวนี้ไมตี้ ไมตี้เอ็กแปดพัน ไทเกอร์ครับ หมื่นหนึ่งครับหัวไทเกอร์หมื่นหนึ่ง หนึ่งหมื่นบาท ส่วนนี้ก็หัวไทเกอร์สี่ประตูนะครับหนึ่งหมื่นสองพันบาทนะครับ ไทเกอร์สี่ประตู หนึ่งหมื่นสองพันบาทเบาะได้เป็นเบาะซิ่งเลยนะคันนี้ได้เบาะแต่ง เบาะซิ่ง เบาะบาราย นี่นะครับทั้งซ้ายทั้งขวานะครับเบาะซิ่งเลย ทั้งซ้ายทั้งขวานะครับอันนี้เป็นพวกกันชนพวกกระจังที่เก็บไว้ในหัวรถได้ลูกค้านะครับนี่ เบาะซิ่งเบาะบาย มีหลากหลายนะครับรอบนี้ เยอะมากๆนี่ก็มีแม็กไลเนอร์ด้วยนี่เป็นกระบะเลดนะครับ กระบะเลดใส่อีซูซูได้นะครับตัวนี้ใส่อีซูซูได้กระบะเลดลูกนึงผมขายอยู่ ลูกหนึ่งอยู่หมื่นกว่าบาทนะครับตัวนี้หมื่นห้านี่นะครับกระบะเลดนะครับตอนเดียว รถตอนเดียวหมื่นห้านะครับกระบะเลดกระบะเลดใช้ไปเถอะครับไม่มีคำว่าผุหรอกกระบะเลด ทน กระบะเลสส่วนตัวนี้เป็นตัวกระบะไมตี้ กระบะไมตี้ ไมตี้สภาพนี้ก็เจ็ดพันนี่นะครับเจ็ดพันเจ็ดพันเจ็ดพัน นี่ก็กระบะนิสสันบิ๊กเอ็มรถหลวงนะครับที่ว่านะหัวเขาอยู่นู่นนะครับแต่ว่ากระบะอยู่นี่นี่นะครับกระบะตอนเดียวอยู่หมื่นสองนะครับนี่ พื้นสวยนะครับพื้นไม่มีผุเลยนะ ไม่มีผุนะครับนี่เลยไม่ผุเลยครับ พื้นส่วนนี้สตาร์ด้าสตาร์ด้าแคปนะครับ สบะ กระบะสตาร์ด้าแคปสตาร์ด้าแคปสภาพนี้ก็อยู่ประมาณ แปดพัน นะครับ แปดพัน ไมตี้ ไมตี้เอ็ก แปดพัน ก็ราคาไหนก็ลดได้ลูกค้าได้นะครับลูกค้าโทรเข้ามาคุยสอบถามบางทีโทรคุยผมลดราคาง่ายนะครับโทรคุยกันดีกว่า นี่นะครับ มีหลากหลายให้ลูกค้าเลือกครับกระบะนี่ก็ไทเกอร์กระบะไทเกอร์ ไทเกอร์ไมตี้ไมตี้ นี่ก็กระบะเลดนะครับตอนเดียว เหมือนกัน มีเยอะนะครับของล็อกนี้หลากหลายนะครับมีหลากหลายลูกค้ามากๆไม่ว่าจะเป็นคัสซอก ไม่ว่าจะเป็นคัสซี คัสซี่ก็มีเขามาหลายนะครับเป็นช่วงเป็นช่วงเลยล่ะคัสซี มีเยอะนะครับหลายกองนะ ร้านผมตั้งคัสซีไว้หน้าร้านเลยลูกค้าขี่เข้ามาเจอร้านผมเลยนะครับ ของมีเยอะมากรอบนี้ สต็อกให้ลูกค้าเรื่อยๆนะครับมีเข้าเรื่อยๆเลยนะช่วงนี้เยอะมาก นี่ โอ้เครื่อง สองพันแปดเทอร์โบ เครื่องสวยนะครับ งามเลยก็เป็นสันดอนความงาม เครื่องสวยมากๆครับตัวนี้อันนี้เอาเครื่องสต็อกให้ลูกค้า ก็ไมตี้นะครับกระบะไมตี้แคป แคปสตาร์ด้านะครับเจ็ดแปดพันครับแคปอยู่ประมาณนี้แหละราคาไม่เกินนี้ครับ ราคาไม่เกินนี้อันนี้ก็หัว หัวรถสตาร์ด้านะครับสตาร์ด้า ไทเกอร์ เดินยากซะหน่อยนะครับนี่ก็ไทเกอร์ ไทเกอร์ ฟอร์ด ฟอร์ด ไทเกอร์สตาร์ด้า ไมตี้เอ็กบางทีลูกค้าไปผมไม่ขายเป็นหัวลูกค้าบางทีก็มาขอซื้อแก้มบ้างซื้อแก้มกันชนหน้าฝากระโปรงกระจังเบาะพวงมาลัยกระจกมองข้างอย่างนี้ก็มีนะครับเพราะไมตี้บางทีมันมีกระจกบานเล็กกระจกบานใหญ่นะครับลูกค้าบางทีก็อยากถอดกระจกบานเล็กใส่กระจกบานใหญ่ก็มีนะครับนี่เลย มีหลากหลาย ให้ลูกค้าเลือกนะครับนี่ก็หัวฟอร์ด อันนี้ก็ฟอร์ด twin cam สิบสองวาล์วนะครับ ไทเกอร์ เออไมตี้ ไมตี้ บิ๊กเอ็มแคป ฟอนเทียคิงแคป นี่ก็ยังเป็นไมตี้ ฟอร์ดสตาร์ด้าสตาร์ด้านะครับ เข้ามาเลือกครับ เข้ามาเลือกที่ร้านได้หรือว่าขอรูปเพิ่มเติมได้นะครับ กระบะก็มีหลายหลายโซนนะครับ อันนี้แค่บริเวณสวนหน้าร้านนะครับ บริเวณสวนหน้าร้านให้ลูกค้าดูคร่าวๆพอสังเกตนี้ก็ทำการสตาร์ทรถ นะครับเช็คให้ลูกค้า ของก็เข้ามาเรื่อยๆนะครับ ลูกค้าเข้ามาง่ายนะครับ ร้านผมตั้งอยู่ที่อำเภอยางตลาดจังหวัดกาฬสินธุ์ ติดปตทบ้านเสียวที่ผมพูดเลย อันนี้แค่เป็นบางส่วนหน้าร้านนะครับ อันนี้ก็จะเป็นร้านเข้ามาจะเป็นพวกอะไหล่ อะไหล่เยอะมากๆ ของเยอะมากนะเขาร้อนของผมอ้อมเข้าไปถึงหลังนะครับ อ้อมถึงข้างหลังสต็อกให้ลูกค้าเยอะมากนะครับ ช่วงนี้อันนี้ก็เป็นเครื่องพวกเครื่องพวกเกียร์ก็เลี้ยงไว้ในโกดังต่างหากส่วนหนึ่งนะครับ นี่เลย เบอร์ติดต่อทางร้านเราเบอร์ ศูนย์ แปด ศูนย์ เก้า หนึ่ง เก้า เจ็ด เจ็ด ศูนย์ สี่ ศูนย์ แปด สี่ เก้า ห้า สี่ เก้า เก้า ศูนย์ เจ็ด แล้วก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์ให้ TikTok ปอรุ่งเรืองเชียงกงเพจปอรุ่งเรืองเชียงกงแล้วก็ YouTube ปอรุ่งเรืองอะไหล่ยนต์ด้วยนะครับ เพื่อเปิดการมองเห็นว่าเรามีสินค้าตัวไหนเข้ามาบ้าง ต้องการรายการไหนต้องการสินค้าตัวไหนโทรมาคุยกันครับ โทรมาคุยกันได้เลย มีหลากหลายนะช่วงนี้รถเข้ามาเยอะมากๆนะครับ ให้ลูกค้าได้เลือกเยอะมากนะครับ ช่วงนี้ ขอบพระคุณ เอฟ ซี มาก ขอบพระคุณอย่างสูง ขอบพระคุณที่ยอดติดตามชอบรายการไหนโทรมาคุยกัน ขอบคุณครับ ขอบคุณครับ ขอบพระคุณครับ